สวัสดีนะครับผม แวะมาหาพ่อตาสักหน่อยนะครับ มีลูกน้องมาใหม่อีกแล้ว นี่ทีมงานนะครับ4 คน วันนี้กินงานหลังตอซังข้าวโพดนะครับ รูปนะย่ำเสร็จไปแล้วนะครับ ทีมนี้เขาก็จะช่วยกันย่ำ แล้วก็รูป ช่วยกันรูปนะครับตอน แทกล่องก็จะหมุนเวียนกันไปนะครับ โอ้โหต่อสั่ง ใช้โครงกานกทั้งหมดนะครับ NT141 ทั้งหมดนะครับแต่ว่าแม็กยังไม่มานะครับแม็ก โอ้ดู โอ้โห ถือว่าเอาเรื่องนะครับสำหรับเจ้า <laughs> ซัง ข้าวโพดนะครับต้นข้าวโพด ถือว่าหลอนกันเลยนะครับ ทำก็ จะไม่ละเอียดเลยนะ นี่นะครับ สงสัยก็จะแค่นี้แหละ นี่นะครับอันที่ทำข้างบนก็จะโดโดกันนี้นะครับ รายละ230 บาทนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ นี่พ่อตา ดูหน้าพ่อตาก่อน ใน พ่อตาผมเองนะครับสุดที่รักของพี่สัน <laughs> ผมก็ซื้อนู่นซื้อนี่มาให้ใช้ตลอดนะครับ โอ้ตีนสกีพ่อตา ไปอีกแล้วเนี่ย สกีเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่มีใครใช้ตีนเป็ดนะครับ ใช้สกีมันจะขับง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะไม่คว่ำนะครับ โอ้พลัง104ควันไหลนะครับ นี่ เดี๋ยวจะซื้อ รถ เทรลเลอร์ลากไม้พ่อตาสักคันนะครับ จะเอาเป็นแบบอีแตนซิ่งดีกว่าเพราะว่า อันนี้นะเพราะว่ารถอีโก้งแกขับแล้วเหมือนคนแก่นะมันไม่ค่อยสะดวกสบายเหมือนกับอีแตนนะครับ โอ้พี่เมาเอา โอ้ไม่ใช่พี่เมานี่หว่า <laughs> โหโห โอ้หรือเปล่า จำชื่อไม่ได้นะครับผมก็ไม่ใช่คนใน อันนี้นะครับ จำได้อย่างเดียวคือ พ่อชื่อเมาลูกชื่อเบียร์ เมาเบียร์นะครับ <laughs> โอ้ แล้ว เสียเมานะครับ โอ้โห หนักนะครับ เหินหนักนะครับบางคน จะใช้วินสยามนะที่เขาแถมมาให้นะครับเดี๋ยว5หน้า5ติด ไอ้หน้า5 2ร่องแล้วก็ร่องนอกก็จะเป็นร่องเล็กนะครับ อาจจะเป็นหน้า3 ครึ่ง ถ้าเหินแล้วมันหนักนะครับเหินต้องใช้รอบช้านะครับ โอ้ โอ้ จะต่อซังนะครับ ไม่ใช่ต่อซังต่อข้าวโพด ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับแต่ย่ำกี่รอบก็ลอยเหมือนเดิมนะครับ หมักไว้10 วันก็เหมือนเดิม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ย่อยยากนะครับ ขนาดจุดแล้วก็ยังไม่อันนี้นะครับ โอ้ได้จุดไหมเนาะเนี่ย เดี๋ยวให้ไปดูนี่นะ นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้เต็มเลยอ่ะเจ้าของนาบ่นแน่เลย <laughs> โอ้มีรอยจุดอยู่นะครับแต่ว่าไม่หมดนะครับผม มาเลยมาเลย ใช้ท่อซิ่งกันหมดทุกคันนะครับ อันนี้เสริมใบมานะครับ เดิมวง32ใบ3 ครึ่งก็เสริม เอาดันดัน นี่เจ้านี้ก็เสริมนะครับ เสริม1 นิ้วเป็น4 ครึ่ง เสียเมา พ่อตา เดี๋ยวดูพ่อตาก่อน พ่อตารู้สึกว่าจะไม่ได้เสริมนะ 30 ใบ 5 นะครับ จะหมดอีกแล้วล้อคู่นี้ก็ เดี๋ยวถ้าหมดล็อตนี้ผมก็จะเอาใบ 6 มาให้แกใช้นะครับ ท่อพี่พิสินเลสซิ่งนะครับ อันนี้มีพัก ไม่มีเสียงเลยนะครับ เงียบกริบ อย่างนี้คนแก่ชอบ เพราะว่าคนแก่ชอบซิ่ง แต่ว่าไม่ชอบเสียงดังนะครับ เหมาะมาก กำ ไอ้ <laughs> ลีลาพ่อตานะครับ นี่ครับ แข็งแรงมากนะครับ อายุก็จะ 60 แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นละ ได้แค่นี้แหละ พ่อตาบอกว่าได้แค่นี้แหละ งานมัน อันนั้นน่ะ มันทำยากนะครับ แต่ว่าข้าวงามนะท่านผู้ชม เพราะว่าสารอาหารข้าว ข้าวจะได้สารอาหารจากข้าวโพดนะครับ ถ้าเกิดว่าทำข้าวโพดต่อจากข้าวก็จะได้สารอาหารแต่ละอย่างนะครับ ถ้าทำถั่วเหมือนกัน ถ้าทำถั่วเนี่ยจะได้อย่างอื่นจะงามนะครับ ปลูกพืชหมุนเวียนเนี่ยคือโอเคเลยแหละ เพราะว่าจะได้มีสารอาหารเยอะนะครับ ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยนะครับ ซื้อก็คือซื้อน้อยนะครับผม ไปแล้ว เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ วิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ